ฉันไม่ได้มากดดันตัวเองว่าจะต้องได้มงกุฎแต่ฉันจะทำให้ดีที่สุด ในทุกๆวัน นี่คือคำพูดที่ทรงพลังจาก Fiyata มิสยูนิเวิร์สกัมพูชาที่กำลังสร้างความประทับใจให้กับแฟนนางงามทั่วโลก และที่สำคัญเธอรู้สึกขอบคุณคนไทยทุกคนที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น จากเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ Online เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช ในหมวดบันเทิง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ และดารา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ข่าวนี้ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการปรับปรุงข้อมูลในวันเดียวกันโดยผู้จัดการออนไลน์ Fiyata หรือไทเนียริโสเจียตา Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบห้า ได้ออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกของเธอเกี่ยวกับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย ซึ่งกำลังจะมาถึงเธอไม่ได้กดดันตัวเองว่าจะต้องคว้ามงกุฎมาให้ได้แต่ตั้งใจจะทำทุกวันให้ดีที่สุด และที่สำคัญเธอรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทย ที่ให้การต้อนรับเธออย่างอบอุ่น ทำให้เธอมีความสุขมากๆ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีประเด็นดราม่าเล็กน้อยเกี่ยวกับการเข้าใจผิดว่าเธอเป็นหลานสาวของพลโทหญิงมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ซึ่งเธอได้ออกมาแก้ข่าวแล้วว่าไม่เป็นความจริง และทั้งสองไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก็ตามแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้ความมุ่งมั่นของเธอลดน้อยลงเลย เธอพร้อมที่จะทำอย่างเต็มที่ในการประกวดครั้งนี้ ล่าสุด สิบสี่ พฤศจิกายน หลังจากเสร็จสิ้นการเดินแฟชั่นโชว์ในรอบชุดว่ายน้ำที่โคลัมเบียพิกเจอร์อควาเวิร์สพัทยาเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวถึงความรู้สึกของเธอว่า วันนี้ทั้งตื่นเต้นทั้งลุ้น เพราะตอนแรกคิดว่าเป็นรอบซ้อม เธอยังกล่าวขอบคุณทุกคนที่ใจดีกับเธอทำให้เธอรู้สึกมีความสุขมากๆ เรื่องตลกคือตอนแรกฉันไม่รู้เลยว่านี่คือรอบจริง Fiyata เล่าด้วยรอยยิ้ม ฉันคิดว่ายังเป็นรอบซ้อมอยู่ฉันก็แบบโอเคชิลมากแต่พอทุกคนเริ่มจริงจังเตรียมตัวทุกอย่างฉันเลยแบบว่าเดี๋ยว นี่รอบจริงแล้วหรือจะขึ้นโชว์จริงแล้ว ใช่ไหมตอนนั้นฉันไม่มั่นใจเลยตอนแรกก็ชิลค่ะแต่พอเริ่มเดินจริงๆ ก็รู้สึกถึงแรงกดดันทั้งตื่นเต้นทั้งลุ้นค่ะ ฉันไม่ได้คิดว่าฉันต้องได้มงแค่ทำให้ดีที่สุดในทุกวัน นี่คือปรัชญาในการใช้ชีวิตของเธอ ฉันไม่ได้คิดว่าฉันต้องได้หรือกดดันตัวเองแบบนั้น ฉันจะให้เวลากับตัวเอง เพราะถ้ากดดันเกินไปคุณจะทำไม่ได้ดีแน่นอนตอนนี้ฉันแค่จะทำให้ดีที่สุด ในทุกวันวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนี่คือเป้าหมายของฉัน เรายังไม่โฟกัสอนาคตมากไปเพราะถ้าคุณคาดหวังอนาคตมากเกินไปแล้ว ไม่ได้ตามนั้น คุณจะยิ่งกดดันตัวเอง และทำผลงานได้ไม่ดี แต่บางคนอาจจะมองว่าการตั้งเป้าหมายสูงๆ จะช่วยผลักดันให้เราไปได้ไกลกว่าเดิมคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร เมื่อถามถึงสามคำที่ใช้อธิบายตัวตนของเธอ Fiyata ตอบอย่างมั่นใจว่า Unstoppable หยุดฉันไม่ได้ฉันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฉันไม่เคยหยุดไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง หรือมีคนสร้างอุปสรรคให้ฉันมากแค่ไหนฉันจะเดินหน้าต่อ Lovely น่ารักอบอุ่นเพราะฉันมอบความรักให้ทุกคน Confidence ความมั่นใจเพราะฉันจะพูดกับคุณอย่างมั่นใจ และความมั่นใจมันจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาค่ะ Fiyata ยังเปิดเผยอีกว่าเธอเคยมาประเทศไทยหลายครั้งแล้ว และรู้สึกว่าสภาพอากาศคล้ายคลึงกับกัมพูชาทำให้เธอรู้สึกคุ้นเคย และสบายใจ หลายครั้งค่ะ ชอบอะไรในไทยบ้าง ฉันคิดว่าประเทศฉันกับไทยคล้ายกันทั้งเรื่องอากาศ และเวลาเราอยู่โซนเวลาเดียวกันทำให้เดินทางง่าย ไม่เหมือนไปยุโรปที่ต้องปรับเวลายากกว่าการเดินทางในเอเชียมันง่ายค่ะ ไปมาหลายที่มากค่ะก่อนมาประกวดฉันเคยมาไทย หลายครั้งมีเพื่อนคนไทย เยอะด้วยพอเห็นว่าฉันมาที่นี่เขาก็ส่งข้อความมาหาบอกว่าอยากเจอแต่ฉันอยู่ในระหว่างแข่งขันก็เลยเข้าไปพบแบบนั้นไม่ได้ค่ะ หวังว่าคุณจะสนุกกับการมาที่นี่นะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจริงๆทุกคนใจดีมากแบบนี้แหละที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขค่ะ นี่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนไทยและคนกัมพูชาจริงๆ คุณคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของ Fiyata การที่ไม่กดดันตัวเอง หรือความมั่นใจในตัวเอง หรืออาจจะเป็นความรักและมิตรภาพที่เธอได้รับจากคนไทย อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง